สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ มาเจอ FC ตาจ่อยครับผม เอาก็เป็นมืดๆว่ะโทรศัพท์มา
หยุดรอบนี้แล้วครับ
หยุดพอละกลับไปน่ะ
หยุดครับ
บอกอีกเกี่ยวหรือพอ
ตีเป้าอ่ะ
อันนี้ไว้ เอาของไอ้จอยในใส่วะ อันเดียวกันตัว
อันเดียวกันจ้ะ
อันเดียวกันครับของกันนั่นน่ะ
ของเขาคืนของเจ้าของของเมื่อคืน
โอ้ย
ของเขาขึ้นอัตราพิเศษ
โอ้ เอาอันนั้นใส่แป๊บนึงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ว่าหาใบกันกำกับภาษีให้กับเจ้าอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มาทันตาจ่อยนะครับตาจ่อยกับพุ่น ตาตีนะครับ ตาจ่อยกับตาตีครับผมใส่มาด้วยกันนะครับนี่ตาจ่อยออกมาตั้งแต่ยังไม่ค่ำนะครับ ผมออก4 ทุ่มนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ยขี้ยังไหนคือขี้ซ่าขี้อย่างแก เดี๋ยวพาไปเล่นกับตาจ่อยครับฮะ ขี้ยังไหนคือหัวเขาหอดนี่บ้านไปนอนอยู่ไหนเนี่ย
ทั้งวันเลยครับ
เท่าสองเท่าเก่าคู่กันนี่สงสัยอยู่นี่น่ะ
อย่างหัวกับหัวน้ำกันเนาะ
<laughs> คุณยายตีจอดถ่ายจอดถ่ากันครับ
ช่วงของเราเนาะ
ว่าไปใส่มาใส่เลย
เจ้าของไงควนทางบุญเนาะ
มาดูตาจ่อยครับตาจ่อยเติมก๊าซไม่เกิน700นะครับ เติมก๊าซแต่ละเทียซี่ขาขาละ700
เปิดเบ้าเนี่ย
โอ้
หลัง
240พี่น้อง
รถมันได้
ร้อนด้วย
240กับ2,000กว่า
เติม700 240ครับ1,900นะครับ แต่จ้อยตัดซื้อๆนี่ ของผมเนี่ยว่ารุด2,000 กว่าแท้ๆนะครับผมเติมก๊าซ2 ขา 3 ขาแล้ว นะครับ ใส่แป้งมากับตาจ่อยนะครับไอ้จ่อยถ่าผมบ่เนี่ย
3,600เหรอ
มายังไง แล้วกันสุดท้าย
ของข่อยดีอะ
หมดโปพอดี
โอ้ย ไปเลี้ยงเอ็มร้อยเลย
แต่เมียเลาะข้างทางแค่นั้นแหละ มาผู้เดียวขึ้นมาก่อนมูอยู่
นี่แหละอันนั้นว่า เอาเครื่องงานสายหนังขึ้นมานั่เนาะ
โอ้ล่าเลยเมียเลยวะ
จะมาผู้เดียวขึ้นมาก่อนมู
โอ้ย มื้อนี้วันสบายครับ relax relax จอดเติมก๊าซครับอยู่ที่ปั๊มก๊าซหนองแคนะครับผม มาดูว่าไปจังหวัดแล้ว เอ็กช่วยพาผมเสียงกับเสียงกันแล้วไปแล้ว600ครับ ได้จักบาทแล้วโอ้ยพอท่านไหนละ ผมเสียงไว้ เดี๋ยวผมปิดวาล์วก๊าซเลยก่อน ถ้าโซลีน้อยมันบอดี บางทีมันไปดันหัวฉีดนะครับ ล่างรถล่างล้างยางนี้มันไปแล้วแต่จ้อยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป เฮ็ดคลิปต่อท้ายแต่จ้อย นะครับ ไปทำคลิปต่อท้ายแต่จ้อยครับ ถ่ากันวันนี้กับยายตี คนยายตีขนาดรถน้ำมันเนี่ย รถน้ำมันยังมาถ่ายังถ่ากันอยู่เท่าสองเท่านี่ไปกันดีอะเนี่ย พอหันพานไปเดินตลาดอยู่นี่ พากันไปย่างตลาดนี่สองเท่าเนี่ยว่ากัน <laughs> อันนี้ ไปเที่ยวตลาดยังอะว่ากันเขาก็แกว่าเขาก็ฮอดดีนะว่าจะว่าน่าสงสัย
โควิดมาไงนะ
<laughs> พากันไปเล่นอยู่ซ้ายนั่นเนี่ย รู้สึกว่าจะเอียงนะ ท่านในคำมึงสติอะไรไหม นี่งานแล้ว ใกล้ๆฮอดแล้วล่ะ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ท่าเรือสาไทยบ่รู้ว่ามีห้องจอดบ่บุ แต่ตีว่าอย่ามือแรงเนี่ยพาซอยจุนะครับ พาซอยจุเรามือแรงพะนะ ที่ได้ซอยบ่ ไอ้ว่าถ้าเขาลงให้เลยเองไหน มันจะดวงดีปานนั่นเด้ บ่กว่าไม่แล้วพี่น้อง อีข้านเฮ็ดแล้ว มันก็บ่เอียงนะ ถ้าล่มกับลูกนี่แหละล่มแต่ว่าก็ล่มมาตั้งแต่ที่แรกนะครับ ลูกนี้ล่มครับ แต่ที่แรกๆ โอ้แต่ว่าก้อนนี่ต้องก่อไม่ด้วยเนี่ย มันเต็มก้อครับถ้ามันเต็มก้อมันก็จะ เนี่ย มันจะกินมินนะครับ เห็นบ่ล่ะ เนี่ยครับตัวนี้นะครับ มันจะคาบเลี้ยหน่อยๆนะเห็นบ่ เราต้องมั่งออกก้อไม่เพราะว่าเชือกตัวนี้มันเต็มก้อนะครับ มั่งออก แล้วก็ยืดขึ้นหน่อย เอา นี่ครับ <laughs> เอ็ดมือเดียวครับ เหยียบมือพี่น้องหาแนวห้องก่อน โอเค ส่วนมากรถกาฬสินธุ์จะลงมาเติมอยู่ปั๊มนี้นะครับ เพราะปั๊มนี่ก็ปั๊มที่พี่ใหญ่ครับ นี่ก็สองปั๊มซ้ำเนี่ย ก็ไม่ อย่างนี้มาเติมเนี่ยเติมนี่เวลานั้นเขาก็ได้เติมเทียเดียวนะครับ ต้องวางแผนการเติมดีๆ เขาก็มาเติมไปเติมอีกเทียหนึ่งกับปากซองแล้วก็กลับบ้านเลย นะครับถ้าเขาเติมที่พี่ใหญ่บางที ได้ไปใส่ของในกรุงเทพมันก็ต้องได้มาเติมหนองแค่อีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่แล้วว่าลูกข่อย 1,400แล้วครับท่านผู้ชม แรงดันอยู่ที่ ไม่ถึง 3,000 นะครับ 2,900 นะครับ แต่ถ้าแรงดันจะอยู่ 2,400 2,500 นี่ ได้แค่นะครับทอกันกับตาจ้อยล่ะ240 บาท มันเป็นบางหนาครับบางหนากับแรงดันดีบางหนากับแรงดันไม่ดีนะครับ ผมผ่าสูตรไหมเพิ่งจะหัดเห็ดนี่ เพิ่งจะหัดทำ ก็ตึงดีอยู่ด้วยเนาะ ผมผ้าสูตรใหม่ครับ ส่วนผู้สาว แหมสองมือเลยลูกเขาเนี่ย ก็หิวเข่าเลยวะ เอาเทียงมาให้กินตัวนี้ไหม โอ้ตาจ่อยรออยู่ครับกับตาตี นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปท่านผู้ชมจะได้เห็น ตอนวิ่งนะครับกับตาจ่อยกับตาตีนะครับ ถ้าถ่าผมมาแซงให้พี่น้องนะครับ แต่ถ้าว่าถ่าผมเนี่ยกันผมน้ำท่านนี่คือผมแซงนะครับ กันถ่าผมไปน้ำกันนี่ <laughs> บ่แม่งบ่แซงกันแบบนั้นนะ แต่ว่าถ่าเนี่ยข่อยแซงแท้ ม้วนออกนอกครับ โอ้คือผมมีแนวกินข้าวอะ พี่น้อง เอาเติมก๊าซเต็นอ่ะ อ๋อหล่อง่ายๆอย่างเงี้ยเอาไปเรียนคืออยู่บ่ค้าเป็นเนาะ เอาไปเรียนดำดินดำอย่างคือจวดจาดจวดจาดดีวะ บ่ค้าว่าอย่าง ล่างออกแล้วก็ไม่ให้รถก็ได้ จะเฮ็ดสีกระทะเลยแค่ที่ นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับมาเติมก๊าซกับตาจ๋อยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ